โอ้ยจะรีบอะไรนักหนาแค่ดูดวงแค่นี้ ปีหน้าจะเป็นยังไง แต่ปีนี้เนี่ยพรุ่งนี้ขอให้รอดก่อน เราให้แม่หมอมุกดามาเปิดดวงให้เรา คุณแม่สวัสดีค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่มาช้า ไม่มาพรุ่งนี้ก็บุญแล้วค่ะ ปีหน้าก็เป็นปี สองพันยี่สิบหก แล้ว MadamPam ก็ต้องเช็คดงเช็คดวงบ้าง คุณแม่เห็นหน้าหนูแล้วคุณแม่รู้สึกอะไรบ้างคะ
ชีวิตตัวเองเขาให้มาทางด้านนี้เรื่องสวยงามต่อให้ไปทำงานเป็นลูกน้องใครเขาเนี่ยตัวเองเป็นประจบสอพอเลียแข้งเลียขาใครไม่เป็นเราต้องทำธุรกิจของตัวเองเรื่องความสวยความงามเนี่ยปีหน้าเป็นต้นไปจะปังจะขึ้นตั้งเจ็ดปีที่
จริงเหรอคะ
ที่มันผ่านมาดวงตัวเองสามเจ็ด สามแปด สามเก้ามันจะเหนื่อยจิตมันจะแกว่งเงินทองเราได้มาก็จริงจะไม่ค่อยเหลือเก็บเพราะหน้าตาในสังคมยิ้มกูว่ากูก็ยิ้มยิ้มยิ้มถ้าเป็นลูกโป่งคงจะแตกไม่รู้กี่ใบทำเป็นปากดีให้กำลังใจคนอื่นพูดพูดแต่เวลาอยู่คนเดียวแม่งเอ้ยกูประสาทจะแดกจะทำไงดีเนาะเพราะดวงตัวเองมันเป็นดวงที่ต้องตื่นเต้นต้องดวงต้องลุ้นระทึกตลอดเหนื่อยเหลือเกินแต่ทำเป็นพูดให้คนอื่นเข้ามีความสุขสนุกสนานเทวดาเขาให้มาเก่งทางด้านนี้สี่สิบไม่เกินสี่สิบสองคิดจะเอาบ้านเนี่ยบ้านอยากจะลงทุนทำธุรกิจอะไรเสริมเสริมได้แต่ตัวหลักก็คือเรื่องของสวยของงามและปากของตัวเองเขาให้ปากเวลาไปพูดกับใครน่ะบางทีกับพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีสัมมาคารวะเราไม่ได้เป็นคนยโสโอหังเป็นคนค่อนข้างจะอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยซ้ำไปกูพอใจกูก็ทำไม่พอใจกูก็ไม่ทำเรื่องของกูถ้าใครรู้นิสัยนะเราไม่มีอะไรเราเป็นคนใจดีเพียงแต่เพื่อนเราเองมีแต่คนปาก คบไม่ค่อยได้ไม่ต้องให้มีใครมามีเงื่อนไขกับกูถ้ามีเงื่อนไขกับกูกูก็ไม่ทำเหมือนกันปีนี้เป็นต้นไปจะทีของเองแล้วงานก็จะเข้ามาเยอะเงินก็จะเหลือเก็บที่เคยอึดอัดก็จะไม่อึดอัดแล้วแต่งเนื้อแต่งตัวก็ต้องเปิดอย่างเงี้ยจะไปปิดไม่ได้ตัวเองเป็นคนออกจากบ้านต้องสวยต้องให้ดูดีต้องปั้นจิ้มปั้นเจอแต่เวลาอยู่ในห้องอยู่ในบ้านคนเดียวกูจะนอนแผ่กูค่อยนอนแผ่
อ่า ค่ะ แม่อยู่ใต้ถุนบ้านหนูหรือเปล่าคะแม่ทำไมรู้นะ
เพราะฉะนั้นเวลาตัวเองมีแฟนเนี่ยอย่าถือสาเขาเราเองอายุมากกว่าแฟนเนี่ยดวงเราต้องหนุนนำเขาทุกอย่างเปรียบเทียบเหมือนเราเป็นหัวหน้าครอบครัวน่ะพูดอะไรต้องสั่งผัวผัวทำอย่างเดียวไม่ต้องพูด
ค่ะ จำไว้
แล้วก็อย่างเวลาเราคิดเราก็ต้องคิดเราก็ต้องทำจะให้ผัวคิดผัวทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็ไม่ถูกใจเองเดี๋ยวนี้เองก็มาด่าเขาเขาอีกแต่ยังดีแต่ว่าผัวนี่ช่างมันจะช่างยังไงแล้วนะกูชินแล้วว่าเมียกูเป็นอย่างนี้นะเวลานั่งรถไปด้วยกันก็ไม่ต้องไปพูดมากเดี๋ยวก็ต้องมานั่งกวนส้นตีนกันกลางทางอีกเพราะฉะนั้นบางสิ่ง
เหมือนแม่รู้จริง
บาง บางสิ่งบางอย่างบางครั้งเขาไม่มีอะไรหรอกผู้ชายคนนี้แต่ทำเป็นยิ้มเป็นอย่างนั้นเอง
ทำไมแม่รู้ตั้งแต่หนูยังไม่ได้ถามอะไรเลยแม่เห็นหน้าหนูแม่เผยออกมาหมด
เพราะเพราะฉะนั้นดวงตัวเองบางครั้งก็ดูเหมือนจะฉลาดแต่ก็โง่นั่นเองบางเรื่อง
ว้าย
บางเรื่องเออ
ดูมันฉลาดแต่ก็โง่
เออ เออถูก
จริงคุณแม่
เออโห
ต้องขอบคุณคุณแม่หมอมุกดามากๆเลยที่หนูไม่ต้องถามอะไรเลยมานั่งปุ๊บเล่าหมดรู้เรื่องหมดยังกับแม่มาสิงอยู่ในร่างหนู เอาจิตหนูเอาสมองหนูมาเล่าให้พูดให้ฟังให้หมดหายข้อสงสัยไม่มีข้อสงสัยใดๆมากเลยแม่มุกดาตาทิพย์ค่ะเอาละค่ะหลังจากที่เราได้ดูดวงกับแม่หมอมุกดาแล้วเนี่ยคุณแม่เนี่ยคือแบบเอาตรงๆนะเป็นเรื่องหลังบ้านที่ยังไม่ได้ออกไปก็คือทำไมแม่รู้หมดทุกอย่างเลยอะแล้วก็หลายๆอย่างที่เราไม่สามารถบอกได้แม่ก็รู้แม่ก็ทักเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็น่าสงสัยมากว่าทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้แม่นอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะเออมันเหนือความคาดหมายของแพมแพมจินตนาการแค่ว่าเดี๋ยวแกก็เดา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 แต่ลึกๆหลายๆอย่างสิ่งที่แกไม่รู้สิ่งที่แพมไม่เคยเล่าให้ใครฟังแม่หมอมุกดารู้ลองดูแล้วคุณจะรู้เองค่ะ